สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับ วันนี้รายการพ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้าน มีโอกาสมาพบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาได้นำ พระสมเด็จวัดระฆัง ยุคต้นบล็อกพิมพ์ของช่างหลวงสิทธิการโยธาลักษณ์นะครับ เนื้อปูนเปลือกหอย ผงพุทธคุณผงมหาราชผงปัตมังผงอิติเจผงตรีนิสิงเหนะครับ วันหน้าออกแตกลายงาช้างนะครับเพื่อนๆองค์นี้นะครับ องค์แตกลายงาช้างนะครับเพื่อนๆดู ความงามคลาสสิกนะครับ องค์นี้ดูหนึกนุ่มนะครับหนึกนุ่ม แน่นแกร่งฉ่ำมือนะครับ ถ้าเราเห็นพระสมเด็จวัดระฆัง องค์เจ้าคุณเที่ยงนะครับ องค์เจ้าคุณเที่ยงถ้าเรายังนึกภาพได้เป็นองค์ดารา องค์ดาราเลยนะครับถือว่าเป็นองค์ครูของบล็อกพิมพ์ช่างหลวง สิทธิการโยธาลักษณ์เลยทีเดียวนะครับ ถ้าเราศึกษาเราก็ต้องมีองค์ครูเป็นแบบอย่างนะครับ ครูบาอาจารย์หลายท่านก็ถึงกับบอกนะครับ ถ้าเรา อยากได้พระสมเด็จแท้เนี่ย ต้องเก็บสะสมตาม ตำนานที่ปรากฏไว้ในตำรา ก็คือบล็อกพิมพ์ของช่างหลวงสิทธิการโยธาลักษณ์นะครับ เพื่อนๆได้องค์จริงแน่นอน เพราะว่า โดยคนโดยส่วนมากนะครับ สมาคมชมรมหรือว่าผู้คนทั่วไปเนี่ยเขามักติดในความอ่อนช้อยชะมดชะม้อยพริ้วสวยงาม ตามแบบฉบับของพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ ก็ต้องยกให้ของช่างหลวงวิจารณ์เจรไนยนะครับศิลปะแบบช่างหลวงนะครับพุทธศิลป์ที่ไร้ถึงสติ สวยงามทุกเม็ดหมดจดทุกมุมเลยทีเดียวนะครับ ส่วน ช่างหลวงสิทธิการโยธารักษ์ท่านมาแบบเคร่งขรึมแบบชาวบ้านนะครับ แบบชาวบ้านดูแบบพิมพ์ก็แบบโบราณโบราณเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นจึงง่าย ต่อการเก็บสะสมนะครับถ้าใครอยากจะได้พระสมเด็จแท้เนี่ย ถ้าเรามีองค์ความรู้เนี่ยรู้จัก เก็บสะสม รู้จักเฝ้ามองและสังเกตเนี่ยไม่นานท่านจะได้สมเด็จ แท้บล็อกพิมพ์ของช่างหลวงสิทธิการโยธารักษ์อย่างแน่นอนนะครับ ครูบาอาจารย์ท่านพูดแบบนั้นนะครับเพราะว่าท่านมองว่า เป็นพระแท้พระเก่าพระทันยุคนะครับที่ยังหลงเหลืออยู่ ใน คหบดี ชนชั้นนำในสมัยก่อนลูกหลานเขาก็ไม่รู้จะ เก็บยังไงหรือลูกหลานเขาไม่เห็นคุณค่าหรือเขาไม่ชอบเขาก็ นำมาปล่อย นะครับ นำมาปล่อยให้คนที่เขาชอบก็ไปเช่าหากันก็พอสมควรนะครับ อย่างองค์นี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยเป็นองค์แตกรายงานะครับเพื่อนๆดูลักษณะการแตกนะครับดูพระพักตร์สิครับเนี่ย พระพักตร์นี่เป็นผลมะตูมเลยนะครับเป็นผลมะตูมแล้วดูพระพักตร์นี่คางแหลมเหมือนหัวตั๊กแตนนะครับที่เพื่อนๆเขาชอบคุยกันนะครับ เหมือนหัวตั๊กแตน ดูเกศนะครับเกศพริ้วสวยงามมากเพื่อนๆดูสิครับเกศสวยไหมครับ สวยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยธรรมชาติเท่านั้นแหละครับ ปลอมเก๊เลียนแบบโรงงานที่เราชอบคุยกันมาก็ทำไม่ได้เหมือนนะครับ ทำได้แค่เหมือนนะครับแต่มันไม่เหมือนดูสิครับ เหมือนรูปกลวยนะครับโคนกลวยอวบปลายแหลมจดที่ซุ้มระฆัง แล้วเราเห็นลักษณะปลีแยกเห็นไหมครับนี่แหละครับเรียกว่าแตกลายงาช้าง งาช้างเขาจะแตกลักษณะอย่างนี้นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆลองเข้าไปดูว่างาช้างเขาแตกลายเป็นไงเขาจะแตกเส้นยาว ลายยาวนะครับเนี่ย มีที่เกิดขึ้นที่จุดเดียวกันแล้วก็แตกยาวลากยาวออกไปอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับนี่ดูซุ้มระฆังเขาก็ไม่เรียบตึงนะครับนี่ เพื่อนๆดูนะครับซุ้มระฆังนี่ม้วนหด นะครับ ส่วนพระอุระนี่ก็ ผึ่งผายนะครับ วางแขนทั้งสองข้างลงไว้หน้าตักเห็นไหมครับปางสมาธิ เราจะเห็นเส้นวาสนานะครับเนี่ยครูบาอาจารย์ท่านเรียกว่าเส้นวาสนา หรือเส้นผ้าทิพย์นะครับ หรือเส้นผ้าปูนั่งนะครับ ก็คือนิสีทนังนะครับเส้น นิสีทนังก็คือผ้าปูนั่งนะครับหรืออาสนะ แต่ครูบาอาจารย์ท่านเรียกว่าเส้นผ้าทิพย์นะครับ เราดูลักษณะ ปลายนะครับปลายพระบาทนี่ก็ตรงกับ มุมข้อศอกแขนตรงนี้นะครับนี่ตรง ขณะเดียวกันเราเห็นฐานเป็นไงครับฐาน สิงห์ฐานหมอนหรือว่าฐานที่เราเห็นสามเนี่ยเป็นปริศนาธรรมนะครับเพื่อนๆศีลสมาธิปัญญาที่เจ้าพระคุณท่านบอกพวกเรา เรามีพระสมเด็จเราก็อย่าไป โอ้อวดอย่าไปทะนงว่ามีพระสมเด็จแท้นะครับ ถึงเราแขวนพระแท้แต่ถึงคราวแล้วนี่ก็ไม่พ้นนะครับเพื่อนๆเมื่อปี 35 นะครับที่ ที่ผู้ยิ่งใหญ่ท่านหนึ่งโดนยิงถล่มรถนะครับปากยังอมสมเด็จวัดระฆังอยู่เลยนะครับ สมเด็จวัดระฆัง รุ่นหนึ่งด้วยนะครับรุ่นเป็น บล็อกพิมพ์หลวงสิทธิการโยธาลักษณ์นี่แหละครับ องค์สี ขาวอมเหลืองนะครับองค์นั้นยังมีรูปในโลกโซเชียลอยู่นะครับองค์นั้นนะครับ ในปากยังอมพระสมเด็จวัดระฆังอยู่นะครับแต่ร่างกายนี่พุนไปทั้งล่างนะครับ เห็นไหมครับหรือแม้กระทั่งเมื่อไม่ถึง 3-4 ปีผ่านมานี้นะครับ มีคหบดีเศรษฐีท่านหนึ่งก็ ท่านก็ต้องจากไปโดยฉับพลัน จากอุบัติเหตุทางเครื่องบินนะครับ ว่ากันว่าคอท่านก็มีสมเด็จวัดระฆัง อยู่เห็นไหมครับเพื่อนๆหรือใครก็ตามนะครับ ถึงจะมีพระดีแค่ไหนถ้าหากว่าถึงคราวที่ต้องไปก็ต้องไปนะครับเพื่อนๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อเรามีพระสมเด็จเนี่ย มันเป็นเครื่องหมายบ่งบอกให้เราทำความดีอย่าให้เราหลงประมาทอย่าให้เราละเลยสตินะครับให้เรามีสติยับยั้งอยู่ตลอดเวลาเห็นไหมครับ ท่านจึงบอกว่าศีลสมาธิปัญญาให้กับเรานี่ ฐานหมอนรองสิงเป็นไงครับนี่คมมน คมมนทื่อเลยนะครับนี่ แล้วส่วนฐานสิงเนี่ยเป็นลักษณะโครงฝานะครับนี่ เหมือนเรือสำเภาหัวเชิดขึ้น เราดูติ่งตรงปลายหัวสำเภา ตรงเรือตรงนี้นะครับที่เรามักสังเกตกันจะมีตุ่ม3ตุ่มตรงนี้นะครับ เพื่อนๆถ้าเราดูบล็อกพิมพ์ของ องค์เจ้าคุณเที่ยงนะครับตรงฐานสิงห์เนี่ยเราดูตรงปลายนะครับ ปลายด้านซ้ายเราฝาของพระที่เชิดขึ้นจะมีปุ่ม3ปุ่มนะครับคล้ายๆกับเนินไข่ปลาเล็กๆ3เนินนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ1 2 3ที่พ่อใหญ่มหาชี้เนี่ย1 2 3นะครับอยู่ตรงปลายนี้นะครับ บ่งบอกถึงตำหนินะครับ ตำหนิที่น่าสังเกตนะครับ เพื่อนๆดูองค์นี้สิครับนี่ ดูซุ้มระฆังนะครับนี่มน ลักษณะการมนเข้าของซุ้มระฆังเนี่ย เนื้อด้านนอกเนี่ยเพื่อนๆสังเกตไหมครับเนี่ย เนื้อด้านนอกเขาจะม้วนหดเข้าไปด้านในซุ้มระฆังเห็นไหมครับเพื่อนๆดูนะครับสังเกตนะครับเนี่ย เนื้อด้านในเนี่ยตรงนี้นะครับเขาจะม้วนนะครับ เขาจะม้วนหดเข้าไปด้านในซุ้มระฆัง ม้วนเข้าไปในเส้นเลยนะครับนี่คือความงามที่ไม่สามารถจะปลอมเลียนแบบได้นะครับเนี่ยเพื่อนๆดูนะครับนี่เนื้อตรงขอบเนี่ยเนื้อตรงชายขอบเนี่ยเขาจะมีลักษณะม้วนเข้าไปหาตัวเองด้านในซุ้มระฆังนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับเราดูลักษณะเนื้อเขาจะเกินนะครับนี่ก็จะตกนะครับ เขาจะตกมาแล้วก็จะ ม้วนยุบ เข้าไปด้านใน เหมือนเนื้อตรงนี้นะครับนี่ก็จะโค้งมา แล้วก็มุดเข้าไปหาด้านในนะครับ เราดู การโยการหยุด การเลี้ยวไปตามขอบเส้นเห็นไหมครับนี่เพื่อนๆด้านบนสวยงามนะครับ แล้วก็ดูบนแล้วก็ดูด้านล่าง ด้านล่างนี้ก็สำคัญนะครับเพื่อนๆดูเป็นไงครับนี่ การโยกการหดไป ของเนื้อผ้านี่ออกไปด้านข้างเลยนะครับ ดูอีกมุมนะครับดูบนดูล่างแล้วก็ดูขอบข้างให้ครบ เห็นไหมครับเนี่ย การยุบการแตก การหดไปของเนื้อพระ มีให้เห็นเลยนะครับเนี่ย สวยงามจริงๆนะครับนี่ ลักษณะการปาดชัดเจนนะครับ ดูอีกมุมนะครับ เพื่อนๆดูสิครับนี่ การโยกการหด การยุบการแยกการแตกของเนื้อพระนะครับ เรายังเห็น ด้านในเนื้อของพระอยู่ นะครับ สิ่งเหล่านี้ก็ทำให้เราได้มอง ทำให้เราได้เห็น ว่า ครูบาอาจารย์ในสมัยก่อน ท่านมี ความละเอียดละออพิถีพิถันนะครับในเนื้อหามวลสารที่นำมา เราเห็นเป็นคราบเป็น ลักษณะเหล็กไหลไผ่ดำเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย แปลกนะครับ เหล็กไหลไผ่ดำเหล็กน้ำพีหรือว่า แร่เหล็กนะครับ เพชรหน้าทั่งหรือแม้กระทั่งข้าวตอกพระร่วงอย่างนี้นะครับ เรียกว่าเป็นแร่ธาตุกายสิทธิ์ในยุคนั้นเลยทีเดียว พระเกจิอาจารย์ร่วมสมัยกับเจ้าพระคุณสมเด็จโตเนี่ยท่านก็จะมีลักษณะอย่างเงี้ยเป็นลักษณะ เนื้อว่านพิเศษเนื้อ ดินพิเศษดินโป่งอย่างเงี้ยดินโป่งก็เป็นดินหัวใจสัตว์อย่างเงี้ยนะครับ หรือแม้กระทั่ง พระนดินของหลวงพ่อปานอย่างเงี้ยมียันเกาะเพชรอย่างเงี้ยยันหัวใจสัตว์อย่างเงี้ยผงพุทธคุณพิเศษ5ประการอย่างเงี้ยคือคนสมัยก่อนเขามักจะมีเคล็ดลับมีความเชื่อในเรื่องสิ่งเหล่านี้นะครับนี่ เห็นไหมครับเพื่อนนี่คือเห็นเป็นเม็ดเหล็กไหลไผ่ดำอยู่นะครับนี่ ดังนั้นองค์นี้พ่อใหญ่มหาจึงเชื่อแน่เหลือเกินว่า ต้องมีแร่เหล็กนะครับมีแร่เหล็กเหล็กไหล เหล็กไหลไผ่ดำเหล็กน้ำพีอย่างเงี้ยต้องมีแน่นอนไม่มากก็น้อยนะครับเพื่อนๆดูนะครับนี่ ดูขอบเห็นไหมครับ ขอบนี่รอยปีแยกนะครับรอยปีแยก รอยปีแยกนะครับนี่ดูสวยงามนะครับนี่รอยปีแยก ขณะเดียวกันเราเห็นเป็นไงครับนี่รอยปูไต่นะครับเพื่อนๆเนี่ย นี่คือรอยปูไต่นะครับ รอยปูไต่ธรรมชาตินะครับเนี่ยสวยไหมครับสวยนะครับเนี่ย แล้วก็มีรูพุนเล็กๆนะครับเนื้อนี่เนื้อไม่เรียบตึงนะครับ เนื้อท่านนี่เป็นรูพุนเล็กๆผุดขึ้นเต็มเลยนะครับเนี่ย นี่แหละเขาเรียกว่าสีงาช้างนะครับเพื่อนๆโบราณท่านว่า สีงาช้าง เรา ก็ศึกษาเฝ้ามองและสังเกตนะครับเพื่อนๆเรา ไม่ค่อยมีใคร มีก็มีเยอะเหมือนกันนะครับเพื่อนๆเนี่ย แต่พวกพ่อค้าพระทั้งหลายเขาไม่ค่อยพูดถึงหลวงสิทธิการโยธารักษ์นะครับ บล็อกพิมพ์ก็ไม่ค่อยพูดถึงเนื้อหาอย่างนี้ แม่พิมพ์รูปลักษณ์อย่างนี้นะครับ พูดง่ายๆก็คือเขาไม่เล่นหากันนะครับแต่ครูบาอาจารย์หลายท่านพูดเป็นเสียงเดียวกันแล้วครับ ถ้าใครมี สมเด็จวัดระฆังบล็อกพิมพ์ของหลวงสิทธิการโยธารักษ์เนี่ยแท้แน่นอนนะครับ ขอให้ดูเนื้อหามวลสารลักษณะต้นแบบความเก่าธรรมชาติอายุ มาตรวจค่ามาวัดค่ามาสแกน นะครับได้เลยนะครับ ครบถ้วนเห็นแน่นอนอย่างองค์นี้เบื้องต้นเราก็ลองอาราธนาท่านสัมผัสดูด้วย แม่เหล็กดูนะครับ แม่เหล็กนี้ก็เป็นลักษณะการตรวจวัดค่าทางด้านกลศาสตร์ควอนตัมนะครับเป็นเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์นะครับจักรวาลเรานี่มีแรงโน้มถ่วงนะครับ มีแรงแม่เหล็กไฟฟ้ามีแรงนิวเคลียร์อ่อนนิวเคลียร์เข้มเหมือนตัวเรานะครับเพื่อนๆแปลกไหมครับ ตัวเราเนี่ยมีทั้งหมด4แรงนะครับเพื่อนๆตัวเราเนี่ย ตัวพ่อใหญ่มหาตัวเพื่อนๆ FC เนี่ย หนึ่งมีแรงโน้มถ่วงนะครับเราวิ่งเรานอนเรากระโดดเราว่ายน้ำ ที่เราไม่เสียรูปเราทรงตัวอยู่ได้ตามกิจกรรมที่เราเล่นที่เราทำเนี่ยนั่นแหละเรามีแรงโน้มถ่วง 2เรามีแรงแม่เหล็กไฟฟ้านี่สำคัญแม่เหล็กไฟฟ้าสถิตในตัวเรา นักวิทยาศาสตร์ค้นเจอเวลาเราสลบเราตายเราต้องเอาเครื่องมานวดหายใจมาชาร์จหัวใจปั๊มหัวใจเห็นไหมครับคือไฟต่อไฟไฟมาดูดไฟให้ดึงกันขึ้นนะครับ2แล้วนะครับ3คือนิวเคลียร์อ่อน4นิวเคลียร์เข้มพลังงานนิวเคลียร์นี่มีทุกคนอ่อนเข้มแตกต่างบางคนก็มีอ่อนบางคนก็มีเข้ม จึงทำให้คนแตกต่างกันไงครับดีชั่วดำขาวหล่อสวยรวยจน มันเป็นกฎ แห่งจักรวาล เมื่อมีประชาธิปไตยก็ต้องมีคอมมิวนิสต์เมื่อมีรวยก็ต้องมีจนเมื่อมีขาวต้องมีดำเมื่อซีกด้านอื่นเกิดสงครามซีกโลกด้านหนึ่งก็ต้องสงบนี่คือมันต้องผลักดันถ้าเราจะทำอะไรเราไปข้างหน้าเราต้องทิ้งด้านหลังเสมอเห็นไหมครับ ถ้าเราจะเดินไปข้างหน้านั่นแสดงว่าเราก้าวออกจากด้านหลัง เห็นไหมครับ ถ้าเราไม่ไปด้านหน้านั่นแสดงว่าเราต้องอยู่กับที่ สิ่งเหล่านี้มันเป็นกฎฟิสิกส์ พื้นๆนะครับเพื่อนๆ กฎฟิสิกส์ธรรมดานะครับกฎแห่งการตรงกันข้าม เห็นไหมครับ เพื่อนๆเชื่อเรื่องโลกคู่ขนานไหมครับ ถ้าเราคิดว่าการฝันกับตัวจริงของเราปัจจุบันนี้ การที่เรานอนฝัน แล้วเราตื่นขึ้นมาเราดีใจว่ามันไม่ใช่ความฝันนี่มันตัวจริงของเรา บางครั้งเราตกใจใช่ไหมครับฝันร้ายเนี่ย เราคิดว่าความฝันเราเป็นจริง แต่พอตื่นมาเราดีใจจังเลยมันฝันมันได้แค่ฝันมันไม่เป็นความจริงเราสบายเราไม่ตายเห็นไหมครับ ลักษณะอย่างเงี้ย เราจะแยกแยะได้ไงครับว่าความฝันกับความจริงที่เราเป็นอยู่อันไหนมันจริงอันไหนมันแท้เห็นไหมครับ ดังนั้นโลกแห่ง คู่ขนานมีแน่นอนนะครับเพื่อนๆหรือเราเรียกว่า โดเจวูนะครับ บางครั้งเราไม่คิดว่าเราจะได้เจอเราก็ได้เจอ หรือบางครั้งเพื่อนๆไปอยู่ในสถานที่บางแห่งแล้วมันเกิดโดเจวูมาในใจว่า เอ๊ะสถานที่นี้เราเคยมาแล้ว หรือเราเคยเห็น มาแล้วสถานนี้แปลก หรือว่าสถานที่นี้เราเคยอยู่นะเราเคยมานะเราเคยเห็นนะ มันแปลกแต่มันนึกไม่ออกว่ามันอยู่ในช่วงไหนของชีวิตเราแต่มันแน่นอนสถานที่นี้เราเคยอยู่แน่นอนเราเคยมาเราเคยเห็นแต่มันนึกไม่ออกเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ยแสดงว่า โลกคู่ขนานอีกด้านหนึ่งเรามีอยู่แล้วเราเป็นอยู่แล้วเห็นไหมครับพูดไปเราก็จะเข้าใจยากอันนี้เป็นเรื่องปรัชญานะครับเป็นเรื่องตรรกะเป็นเรื่องของกลศาสตร์ควอนตัมเห็นไหมครับ อีกไม่นานเราจะมีคอมพิวเตอร์ ควอนตัมคอมพิวเตอร์เข้ามา เปิดปิดพร้อมกันอย่างนี้ไหมครับเพื่อนๆเราเปิดไฟฟ้าเนี่ย เราเปิดไฟฟ้านั่นแสดงว่าเราปิดสวิตช์ไฟฟ้าแล้วนะครับเพื่อนๆงงไหมครับเราอาจจะเถียงว่าปิดได้ยังไงก็ฉันเปิดยังไงฉันเปิดไฟไงไฟสว่างนี่ไงมันจะปิดได้ยังไงล่ะ คุณมันบ้วหรือเปล่าคุณบ้าหรือเปล่าเนี่ย ฉันเปิดไฟนะฉันไม่ได้ปิดไฟแล้วคุณจะมาว่าฉันปิดได้ยังไงอย่างเงี้ยเห็นไหมครับเพื่อนๆ แต่ถ้าตามหลักฟิสิกส์เนี่ย เปิดกับปิดมันเกิดขึ้นพร้อมกันนะครับกลศาสตร์ควอนตัมนะครับมันเป็น superposition นะคือมันเกิดขึ้นพร้อมกันมันเร็วมันแรงเห็นไหมครับเพื่อนๆ ดังนั้นเนี่ยจิตเราเนี่ยมันเดินทางได้เร็วกว่าแสงถึง300เท่านะครับเพื่อนๆเรานั่งอยู่เนี่ยแต่เราคิดแล้วเราอยู่เชียงใหม่เห็นไหมครับเราคิดว่าเราไปเชียงใหม่ตอนนี้จิตเราอยู่เชียงใหม่แล้วแป๊บเดียวเราไปแล้ว นะครับ จิตเรามันเดินทางเร็วกว่าแสง300เท่านะครับเราไปถึงเชียงใหม่ แล้วหลังจากนั้น5วินาที แสงก็ไปถึงนะครับเพื่อนๆนะครับ ปุ๊บเราไปแล้วเราอยู่ที่เชียงใหม่แล้วไม่นานหลังจาก5วินาทีแสงค่อยไปถึง เห็นไหมครับสิ่งเหล่านี้มันเป็นกฎของพลังจักรวาลที่เกิดคู่ดังนั้นเราอย่าไปคิดว่าโลกนี้ไม่ยุติธรรม ทำไมฉันทำแล้วไม่ได้ดี ทำดีไม่ได้ดีไม่ทำดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย มันยังไม่ถึงเวลานะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ เราอย่าไปน้อยใจว่าทำไมเราทำดีแล้วเราไม่ได้ดีหยุดทำดีกว่าอย่างเงี้ย คือ ทำแล้วท่านต้องได้สิ่งนั้นถูกต้องไหมครับท่านทำดีท่านต้องได้ดีมันดีแน่ๆมันดีอยู่แล้วนะครับ แต่ในขณะเดียวกันน่ะความดียังมาไม่ถึงเพราะเขายังเดินทางมาไม่ถึงนะครับมันอาจจะมี เนี่ยแม่เหล็ก แรงโน้มถ่วงนิวเคลียร์อ่อนนิวเคลียร์เข้มนี่ไปสกัดคลื่นความดีที่จะมาตอบแทนนี่มันมาช้าคลื่นมันอ่อนไงครับเพื่อนๆ ก็เพราะนิวเคลียร์อ่อนนิวเคลียร์เข้มของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน เห็นไหมครับดังนั้นโลกนี้มันยุติธรรมเสมอนะครับเพื่อนๆมันยุติธรรมเสมอสำหรับทุกคนแต่เพียงแต่ว่า หลักฟิสิกส์กลศาสตร์ควอนตัมเนี่ยมันยังเดินทางมาไม่ถึง แต่โดยจิตใจมนุษย์เนี่ยมันมักใจร้อนกระวนกระวายนั่นเป็นเพราะว่าพื้นฐานมนุษย์เป็นอย่างนั้น จิตใจกิเลสของเรามันเป็นอย่างนั้น ความต้องการเราเป็นอย่างนั้น มันเร็วมันแรงแต่กว่าที่แสงเขาจะมาเนี่ยมันช้าเหมือนที่พ่อใหญ่ยกตัวอย่างว่าจิตเรามันไปเชียงใหม่แล้วหลังจากนั้น5วินาทีแสงค่อยมาถึงเชียงใหม่เห็นไหมครับ นั่นแหละคือดังนั้นนี่เพื่อนๆครับ เกิดสงครามที่รัสเซียกับยูเครน เขามีเหตุผลจึงเกิดสงครามนะครับในขณะเดียวกันเมื่ออีกซีกโลกหนึ่งวุ่นวาย สงครามแต่อีกซีกโลกหนึ่งสงบร่มเย็นเห็นไหมครับเพื่อนๆในขณะที่ผู้คนประเทศหนึ่งติดโควิดวันละหลายหมื่นแต่อีกประเทศหนึ่งคนติด100-200เห็นไหมครับทุกอย่างมันจะเชื่อมโยงเพียงแค่ว่ามันจะมากจะน้อยแตกต่างกันนะครับ อันนี้อยากจะบอกให้เพื่อนๆว่า แม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมันก็ มีส่วนดึงดูดพลังงานจักรวาลนี้เข้ามา อะไรที่สิงสถิตอยู่ในเนื้อหาองค์พระเนี่ยเขาก็อยู่ของเขาอย่างนั้นตลอดเขามักจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาอยู่เสมอยิ่งมาอยู่ในตัวเราตัวเรามีธาตุทั้งสี่ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟพระท่านก็มีธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟเหมือนกันมีแร่กายสิทธิ์อยู่เหมือนกันดีต่อดีมันก็ดีเข้าหากันเห็นไหมครับเพื่อนๆด้วยความเคารพนะครับ พูดยาวไปเลยทีนี้เพราะ เห็นไหมครับเนี่ย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถึงจะพูดยาวก็อยู่ในสาระของตรรกะในการพิจารณาพระแท้ไม่แท้นะครับเพื่อนๆดูอีกรอบนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับไม่น่าเชื่อว่าท่านยังมีแร่เหล็กนะครับเพื่อนๆดูอีกรอบนะครับ เห็นไหมครับครบ3พอดีนะครับ เพื่อนๆดูแล้วก็ นี่แหละครับเราก็พิจารณาด้วยใจแยบคายนะครับ พ่อใหญ่มหานี้จบด้าน ศาสนา แล้วก็ ปรัชญาแล้วก็ประวัติศาสตร์โบราณคดีนะครับ ดังนั้นจึงแล้วก็สอนแล้วก็ทำงานด้านศาสนาด้านปรัชญาตรรกะแล้วก็ประวัติศาสตร์โบราณคดีนี่จึงค่อนข้างจะ มีองค์ความรู้ในด้านนี้ยิ่งได้มาศึกษาพระสมเด็จเนี่ยยิ่งชอบนะครับ จากนั้นพ่อใหญ่มหาจึงสะสมแล้วก็มองต่างมุมนะครับไม่ได้มองตัวเงินเป็นสำคัญมองที่ว่า วัตถุที่เราจับที่เราถือนั้น เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ อ้างอิงตามตำรามีในตำนานหลักฐานทุกอย่างชัดเจนก็โอเคนะครับ เพื่อนๆดูแล้วตกอกตกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ